ทุกคนครับถ้าเกิดสมมุติเราเอา Kick Scooter ตัวนี้เป็นรุ่น Max นะทุกคนครับวันนี้เลย ไปทดลองกับสภาพพื้นที่มันเป็นน้ำดินทรายและสุดท้ายที่พีคที่สุดน้ำมันถ้าเวลาเราเจอพวกนี้แล้วเนี่ยยางเนี่ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่าดิน ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องโมโนวิวด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนครับเราเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับสกูตเตอร์ว่าสเปคมันเป็นยังไงขี่ยังไงความแรงยังไงไปแล้วทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนครับเราก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเวลาเนี่ยมันเจอสภาพพื้นอากาศถนนที่แบบพอเวลาเราขับรถจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอแบบไหนนะทุกคนสมมุติเราขับสกูตเตอร์ไปในพื้นที่ถนนอย่างเงี้ยบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะเจอก้อนหินก้อนทรายก้อนดินอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะเจอคราบน้ำมันที่แบบเขาเนี่ยทดเขาเสียแล้วมันคราบน้ำมันมันตกอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจอในช่วงไหน แล้ววันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยจะพาทุกคนมาทดลองด้วยกันเลยว่าถ้าสมมุติแล้วเนี่ย Kick Scooter ตัวเนี้ย Max นะทุกคน ไปเจอกับสภาพอากาศที่แบบเลวร้ายจริงๆนะทุกคนเราจะทดสอบในที่ถนนนะทุกคนเราก็จะเทน้ำมันไปสักเล็กน้อยแล้วกันแล้วก็จะเทเสร็จปั๊บแล้วเราก็จะเอาน้ำมาราดแล้วก็จะมากบที่หลังนะทุกคนครับเราจะไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเนี่ยจะใช้ทดลองโดยการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น3โหมดนะทุกคนโหมดแรกก็คือเราจะทดลองด้วยทรายก่อนทรายมาใช้โหมด Eco วิ่งธรรมดาเลยปืด ทรายโหมด D ปืดทรายโหมด S Sport ปืดทำอย่างเงี้ยทุกอันตั้งแต่ทรายดินทราย น้ำดินตั้งแต่น้ำดินทรายแล้วก็น้ำมัน4ชนิดทุกคนเราจะมาทดลองดูแต่ก่อนทดลองนี่ผมก็อาจจะต้องใช้หมวกกันน็อกหรือว่าอะไรเนี่ย save ตัวเองด้วยนะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราล้มไปนะทุกคนเจ็บตัวแน่นอนทุกคนครับเจ็บตัวแน่นอนเพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมกล้องกันดีกว่าเราจะย้ายไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไงแล้วเนี่ยเราจะมาสรุปกันให้ฟังว่า Kick Scooter ตัวเนี้ยกับยางของเขานะจะมีประสิทธิภาพเนี่ยในการเกาะถนนมากแค่ไหนทุกคนครับย้ายสถานที่แป๊บไป มาทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มโดยการใช้ทรายก่อนตอนแรกอันนี้เลยนี่ เดี๋ยวก่อนนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดตัว Eco ก่อนนะปรับเป็นโหมดธรรมดาก็คือ Eco โหมดง่ายสุดแล้วเราจะทดสอบ3ครั้งทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยโดยการไปเริ่มจากตรงนู้น ตรงนู้นเลย โอเคไปเลย โหมด Eco นะทุกคนครับโหมดที่ช้าที่สุด ไปแล้วนะ โหมด Eco โอ้ มาต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นโหมดดีนะทุกคนครับโหมดที่เร็วปานกลางนิดนึง อันนี้คือโหมดดีนะเสียงก็จะก้องๆหน่อยเพราะว่าผมใส่หมวกกันเผื่อเราล้มหัวกระแทก นี่คือโหมดดีนะทุกคนครับไป คนเรามาต่อกันที่โหมดตัว S แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปจากฝั่งนู้นดีกว่า โหมดตัว S น่าจะเร็วหน่อยทุกคนครับ ไปแล้วนะ อันนี้มันเป็นสถานที่ไม่ได้เปิด ประมาณนี้ทุกคนครับ ต่อไปเราเป็นดินนะทุกคนครับนี่อันนี้ดินเลย ก้อนเบลเลอร์เลยดูดิมันจะผ่านได้เปล่าล้อตัวเนี้ยแล้วเราจะเริ่มเป็นโหมดเหมือนเดิม eco ไป โหมด eco ธรรมดาเลยนะทุกคนครับไปแล้วนะโหมด eco ไม่เร็ว ผ่านดิน โหมดตัว D นะทุกคนครับกด2ที่กึกกึกนี่โหมดตัว D ละ เดี๋ยวเราจะผ่านดินเหมือนกันเหมือนเดิมเลย มันจะลอยไหมนี่ฮะ คิดว่าตัวเองน่าจะลอยนะทุกคนครับเราจะบินเดี๋ยวเรารอมอไซค์เข้าไปก่อนเพราะว่าเราใช้สถานที่ตรงนี้เป็นถนนนะทุกคนครับ เดี๋ยวผมใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะล้างคืนให้เขานั่นแหละ <laughs> ต้องกวาดคืนให้เขา ไปนะทุกคนลุย โหมดตัวดีนะ ดิน เอาอยู่ทุกคนครับ ยางตัวนี้ยังไม่ลื่น เอาแล้วนะทุกคนครับเริ่ม โอ้โห รอโยกนิดนึงทุกคนครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำทุกคนครับน้ำก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเพอเซอร์ไพรส์เลย คือเป็นน้ำมัน ต่อไปเลยสิ่งที่เราต้องเจอบ่อยก็คือน้ำกับถนนเลยนี่ผมเอาน้ำมาเทเลยนะแล้วก็เป็นระยะทางไกลกว่าหน่อยเพราะว่ามันจะได้น้ำมันสามารถไม่เลอะคนอื่นได้ไงแล้วเราเป็น eco ก่อนตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพวกดินทรายอย่างเงี้ยเราใส่เป็นน้ำเนี่ยมันจะไปเลอะคนอื่นเขาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนนเปิดนะทุกคนครับผมทำในที่หน้าบ้านแคบๆก่อน ป้องกัน ไปแล้วนะทุกคนน้ำดูดิว่ามันจะกรีดได้เปล่าน้ำมันมีอยู่ไม่เยอะมากนะทุกคนครับ นี่เป็น eco ธรรมดาเลย ผ่านสบายนี่ชิว ผ่านสบาย อันนี้คือโหมดตัว D นะทุกคนไปลุย เราต้องป้องกันด้วย ไปสบายน้ำผ่านสบายเลยไม่ลื่น พวกครับชิวบอกเลยว่าชิว ชิวมาก ต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นโหมดสุดท้ายเลยโหมดของตัว S มาลองดูกัน กับโหมดตัว S นะทุกคน1 2 3ไป ผ่านสบายครับร้อนครับผม ร้อนจริงๆครับร้อนจริงๆมาทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ทุกคนอันนี้คือน้ำมันนะผมจะทำใกล้ๆกับท่อเดี๋ยวผมจะเอาทรายตัวนี้มากบเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันล้างออกง่ายนะทุกคนเดี๋ยวกวาดเอาทรายมากบแล้วก็กวาดไปเลยกวาดแล้วก็เก็บนะทุกคน กระบวนนี้ อีโคก่อน น้ำมันนะทุกคนครับว้าว ไม่เคยขับผ่านน้ำมันเยอะขนาดนี้นะทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันเราจะลองดูกันนะโหมด eco นะทุกคนครับจะลื่นไหมวะเนี่ยลองดูแล้วกันผมก็ไม่มั่นใจลองดู ทดสอบโหมด eco นะ ฟืด เดี๋ยว ฟืด เดี๋ยว เฮ้ยใช้ได้อยู่ทุกคนนี่ไม่ลื่นนะทุกคนถ้าเกิดลื่นมันหัวแตกไปตั้งแต่แรกแล้ว มาลองดูกันโหมด D กับน้ำมัน 1 2 3 เฮ้ยเอาอยู่ทุกคนครับได้อยู่ได้อยู่อันนี้เป็นพื้นคอนกรีตนะทุกคนผมบอกว่าพื้นคอนกรีตต่อไปสุดท้ายเลยโหมด S ทุกคนลุยกันพร้อมกันเลย ไปแล้วนะ เฮ้ยไม่ลื่นนะทุกคนครับถ้าเกิดเราไปตรงๆเนี่ย ใช้ได้อยู่ ทดสอบอีกทีแล้วกันเพื่อความมั่นใจมาลุยทุกคนครับ น้ำมันนะ ปืด น้ำมันนะทุกคน ปุ๊บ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 นี่ดูไม่ลื่นนะทุกคน ผมจะทำเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูว่ามันไม่ลื่นนะทุกคนล้อยังเกาะอยู่ โอเคทุกคนเสร็จแล้วทุกคนสำหรับด่านต่างๆนะตั้งแต่ทรายดินน้ำแล้วก็น้ำมันสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราไปสรุปกันแล้วผมเนี่ยเก็บพื้น โอเคไป โอ้ย อยากเหนื่อยเลยทุกคนครับไม่ได้เหนื่อยเลยนะเหนื่อยเก็บกวาดเนี่ยแหละ ทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับการทดสอบกับ4ด่านนะทุกคนครับทรายดินน้ำแล้วก็น้ำมันสุดท้ายเลยผมคิดว่าตอนแรกน้ำมันเนี่ยจะลื่นนะทุกคนแต่กลับไม่ลื่นนะอาจจะด้วยระยะทางที่มันจำกัดด้วยแหละแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นพื้นเนี่ยถ้าสมมติเป็นพื้นยางมะตอยนะมีสิทธิ์ที่จะลื่นได้เหมือนกันนะทุกคนครับเพราะว่าตอนนั้นนะผมเนี่ยใช้รถคันนี้แหละวิ่งเข้าไปใช่ไหมแต่มันเป็นพื้นปูนเป็นพื้นปูนเนี่ยก็จะมีแบบแรงเสียดทานเนี่ยมีอยู่มันเลยทำให้ล้อมันเกาะได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นยางมะตอยเนี่ยแรงเสียดทานมันจะน้อยกว่าถ้าเกิดโดนน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวชั้นของยางกับพื้นนะมันจะแยกออกจากกันเพราะงั้นแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงบางช่วงที่มันแบบปรึ๊ดทำให้มันลื่นได้มีสิทธิ์เหมือนกันนะทุกคนครับด้วยความเร็วเท่านี้ถ้าเกิดความเร็วไม่มากนักอ่ะก็สามารถคุมได้อยู่นะทุกคนครับแต่ก็เกิดสมมติเป็นพื้นที่ผมทดสอบเนี่ยแหละมันก็มีอยู่นั่นทุกคนมีนิดนึงถ้าสมมติเราเอาไปลองดีๆแบบตอนแรกตอนหลังสุดอ่ะผมทำเงี้ยไถไปเงี้ยมันก็ยังมีลื่นอยู่แต่ถ้าเกิดขับแบบตรงๆธรรมดาเลยเนี่ยไม่มีปัญหาทุกคนก็พุ่งไปเลยปูแต่จะมีอยู่ช่วงนึงที่เป็นช่วงของดินอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นดินก้อนใหญ่ๆนะทุกคนครับจะมียกนิดนึงตึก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 หน่อยนิดนึงไม่ได้เยอะมากก็แบบจะมีแบบตึกตึกนิดนึงประมาณนั้นทุกคนครับแต่สำหรับทั้ง4ด่านนี้นะผมบอกได้เลยว่ายางตัวนี้เอาอยู่ทุกคนครับเอาอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นบางช่วงมันทุกคนกำลังจะเลี้ยวอ่ะแบบกำลังจะเลี้ยวอ่ะแบบเลี้ยวโค้งปุ๊บแล้วช่วงนั้นมันมีน้ำมันจริงๆอ่ะล้อมันอาจจะไม่ได้ตรงไงมันอาจจะมีสิทธิ์ที่แบบสไลด์ไปได้มันก็อยู่ที่บางช่วงว่าถ้าเป็นช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบเลี้ยวจริงๆนะทุกคนแล้วแบบล้อกับพื้นปูนเนี่ยมันเกาะได้น้อยอ่ะมันก็จะทำให้แบบพลึกไปได้ก็มีสิทธิ์หรือว่าช่วงนั้นมันเป็นยางมะตอยอ่ะที่แบบเป็นพื้นแบบถนนแบบกว้างๆเงี้ยก็ถ้าเกิดสมมติมันมีน้ำมันแบบเป็นคราบอันนี้ผมที่เอามาก็คือน้ำมันเก่าที่เราใช้แล้วนะก็เอามานี้แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันเครื่องมันจะลื่นกว่านี้อีกทุกคนครับมันจะลื่นกว่านี้อีกเยอะเลย พอเวลาเราวิ่งไปใช่ไหมปื๊ดล้อมันพืดลื่นเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ทุกคนครับก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันกับการขี่สกูตเตอร์นะทุกคนใส่หมวกกันน็อกใส่แบบผมก็ได้นะเต็มใบ มีถุงมือมี safe งี้ก็ได้เผื่อเวลาแบบความเร็วไงทุกคนเพราะว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วนะถ้าดูเผินอ่ะเฮ้ยมันก็ไม่เร็วนี่หว่าเราขับรถก็ช้านะแต่ถ้าเกิดเราขับพวกสกูตเตอร์อย่างเงี้ยลมมันปะทะหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบความเร็วที่แบบเร็วขนาดนั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดมันลื่นออกไปอ่ะความเร็ว30เงี้ยมันก็ต้องมีการ safety เอาไว้ด้วยนะทุกคนครับหัวเนี่ยก็ต้องป้องกันเข่าศอกศอกศอกแล้วก็มือถุงมือเข่าด้วยก็ดี อาจจะมีการ safety ไว้ก่อนนี่ก็ดูเข่าผมดินี่คือไปเก็บทรายนะเลอะเทอะหมดเลย <laughs> ทำมาไม่ยากทุกคนครับแต่เก็บโคตรยากเลยโอ้ นี่นะทุกคนครับสำหรับการทดสอบที่ <laughs> นี่นะทุกคนครับสำหรับการทดสอบ4ด่านนะทุกคนครับสำหรับ Kick Scooter Max ตัวนี้ เอาอยู่ทุกคนครับเอาอยู่แต่ถ้าเกิดมันอาจจะมีกรณีฉุกเฉินที่แบบฉุกเฉินจริงๆนะทุกคนที่บางช่วงอ่ะมันเอามาเร็วจัดๆเลยอ่ะแล้วแบบมันเจอทั้งดินทั้งทรายทั้งน้ำมันเนี่ยแล้วมันรับไม่อยู่จริงๆอ่ะมันก็จะมีช่วงกรณีฉุกเฉินจริงๆนะทุกคนครับ โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่อง MONOWHEEL Segway Ninebot Official Partner ด้วยนะครับหรือง่ายก็คือ MONOWHEEL นั่นแหละสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามได้หลายคลิปเนี่ยผมไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม